ครับสวัสดีครับโมชิไปดาวไก่ชนเหล่าผสมนะครับซุ้มแมนสามนะครับ วันนี้พามาชมพระนะครับ นี่ครับ ใครสนใจเราก็แบ่งนะครับนี่ครับ มีขุนแผน ขุนแผน รุ่นสะกดใจคนนะครับสะกดใจหญิงนะครับสะกดใจชายหญิงนะครับ องค์ที่หนึ่งขุนแผนสะกดใจคนนะครับ องค์ที่สอง หลวงพ่อคูณนะครับรุ่นสร้างบารมีครับ เหรียญทองเหรียญเงินโอลิมปิกนะครับ องค์ที่สามเบาหวิวนะครับสมเด็จนะครับ สมเด็จอินโดจีนนะครับเบาหวิวนะครับ องค์ที่สี่นะครับ หลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับ <coughs> นี่ครับ ให้เป่ามนต์ให้คนรักคนหลงได้นะครับนี่ครับมนต์มีคาถานะครับ นี่ครับหลวงพ่อเงินนะครับองค์ที่สี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูองค์ที่สามนะครับเบาหวิวนะครับ นี่ครับ เบาหวิวนะครับ สมเด็จอินโดจีนนะครับนี่นะครับ เบาหวิวนะครับ เจรจาค้าขึ้นนะครับ เด่นไปทางเมตตานะครับ เมตตามหานิยมครับ นี่ครับสมเด็จอินโดจีนนะครับ พระป่าสามัคคีครับ นี่หลวงพ่อคูณนะครับ รุ่นสร้างบารมีครับ เหรียญเงินโอลิมปิกนะครับนี่ครับ องค์ที่สองครับ หลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีเหรียญเงินโอลิมปิกนะครับ นี่ครับ เหรียญไปทางโชคลาภนะครับ เงินทองไหลมาเทมานะครับ ทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองนะครับหลวงพ่อคูณครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นขุนแผนนะครับนี่นะครับ ขุนแผนสะกดใจคนนะครับนี่ครับ ใช้อ่านใจคนนะครับดักใจคนนะครับนี่นะครับ ขุนแผนครับ ที่หนึ่งนะครับ ครับ ใครสนใจก็ โทรมาเลยนะครับทักเฟซทักไลน์มาเลยนะครับนี่ครับ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนก็ สอบถามได้เลยนะครับ ครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ